สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้มีโอกาสต้อนรับรถเอาผ่านนะครับ ที่เข้ามารื้อหลังคาแก้กินเอ้ยแก้หลังคาน้ำรั่วนะครับ ตอนนี้หัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับกำลังรื้อหลังคาภายในลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป test น้ำแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เรากำลังจะทำการ test น้ำนะครับ ว่าน้ำรั่วตรงไหนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ น้ำรั่วตรงนี้นะครับ นี่นะฮะไหลโจ๊กเลยนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูกันนะครับ นะครับ เมื่อเราจะ test น้ำเสร็จแล้วนะครับ เราต้องมารื้อกระจกด้านในลงทั้งหมดเลยนะครับ อันตรายมากๆนะครับ นี่นะครับของรถ
Oh my god.
โตโยต้าเอาผ่านนะครับ ขี้ดินสุดๆเลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการอ่านนะครับ ล้างให้ใหม่นะฮะแล้วก็ทำการล้างรางนะครับนะฮะ ซีล ยางให้อย่างดีเลยนะครับนี่นะฮะ ตอนนี้นะครับเราได้รื้อหลังคาลงมานะครับหลังคาซันรูฟลงมาเพื่อทำการล้างรางทำความสะอาดนะฮะ ขี้ดินเต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราทำความสะอาดในขอบของตัวรถด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ทำการล้างอัด ขี้โคลนออกนะครับ ก็ทำการขึ้นนะ เดี๋ยวเราไป test น้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะมา test น้ำกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำการ test น้ำ นะครับ ที่เดิมนะครับ ดูว่า จะมีน้ำรั่วตรงไหนอีกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ไม่มีรั่วออกมาเหมือน ตอนที่เรา มา test ครั้งแรกนะครับ นี่นะฮะ ครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบ กันนะครับผม อันนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังคาแก้หลังคาน้ำรั่วของรถอัลพาร์ดนะครับ นี่นะฮะ ใส่กลับไปเข้ารูปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ถ้าลูกค้าก็ทำการติดรีโมทการขโมยเพิ่มนะครับ นี่นะฮะ นะครับ รถอัลพาร์ด วี หก ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำหลังคา ซันรูฟน้ำรั่วนะครับท่านใดที่มีรถ หลังคาน้ำรั่วนะครับที่เป็นหลังคาพาโนหลังคาซันรูฟนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดแล้วเพื่อย้อนกลับดูใหม่นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ